สวัสดีครับนักศึกษาวันนี้นะครับเราจะมาเรียนในเรื่องของการนำความร้อนในสภาวะคงตัวนะครับโดยมีหัวข้อ หลักๆก็มีในเรื่องของการเข้าใจ concept ของ ตัวต้านทานนะครับ ความร้อนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการวิเคราะห์สมการการนำความร้อนนะครับ ในระบบพิกัดฉากพิกัดทรงกระบอกแล้วก็พิกัดทรงกลม นะครับเป็นในเรื่องของการเข้าใจการพัฒนานะครับความต้านทานในเรื่องของการสัมผัสนะครับแล้วก็สามารถจำแนกปัญหาการนำความร้อนได้นะครับแล้วก็วิเคราะห์ การนำความร้อนในอุปกรณ์ ระบายความร้อนที่เป็นครีบได้ นะครับเรามาดูกันนะครับในเรื่องของการนำความร้อนนะครับในเรื่องของผนังนะครับจะเห็นว่าเมื่อ อา ใช้กล้องภาพถ่ายความร้อนนะครับเราจะเห็นว่าเกิด รังสีความร้อนออกมาจากในบ้าน นะครับ ซึ่งพลังงานความร้อนนี้นะครับจะสามารถถ่ายเทกัน จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งได้นะครับเนื่องจากการนำความร้อน นะครับเรามาดูในเรื่องของสมการการนำความร้อนนะครับ ถ้าเป็น ในเรื่องของผนังบางนะครับจะเห็นว่า เมื่อมีอุณหภูมิด้านฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายก็คือฝั่งนี้นะครับ ที่สูงนะครับ ก็จะเกิดการถ่ายเทความร้อนมาฝั่งขวา นะครับ นะครับสมมติฐานการนำความร้อนในหนึ่งมิตินะครับจะสมมติฐานว่าในพื้นที่ต่างๆของ นะครับ ผนังนะครับจะเป็น isothermal นะครับก็คือมีนะครับลักษณะที่เท่ากันนะครับเท่ากันตลอดทั้งหน้าตัดนะครับ จะเห็นว่าการนำความร้อนนะครับ ในแต่ละวัสดุก็จะมีความสามารถในการนำความร้อนแตกต่างกันเห็นว่าในรูปนะครับ วิเคราะห์จากโปรแกรม ANSYS นะครับ Academic Version เวอร์ชันสิบเก้า นะครับ มีความร้อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับจะเห็นว่าเมื่อเราเป็น stainless steel นะครับ แล้วก็ตัวเป็นทองแดงนะครับเป็นอลูมิเนียมเห็นว่าการกระจายความร้อนจะมีค่าที่แตกต่างกัน นะครับถ้าเป็น stainless นะครับจาก หนึ่งร้อย นะครับ ที่ปลายจะอยู่ที่ สามสิบสอง นะครับแต่ถ้าเป็นอลูมิเนียมนะครับพอให้ความร้อนที่ หนึ่งร้อย นะครับที่ปลายจะมีอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับจะเห็นว่าลักษณะของอุณหภูมิที่กระจายแตกต่างกัน นะครับในเรื่องของการนำความร้อนในหนึ่งมิตินะครับก็อย่างที่อาจารย์เคยเล่าให้ฟังนะครับการนำความร้อนนะครับจำเป็นต้องอาศัยตัวกลาง นะครับ นะครับ ซึ่งนะครับพออาศัยตัวกลางแล้วนะครับสมการของ นะครับการนำความร้อนนะครับจะเป็นไปตามกฎของฟูเรียนะครับคือการนำความร้อนจะมีค่าเท่ากับ ลบ เค เอ dt by dx นะครับ ซึ่ง dt by dx นะครับมีเป็นฟลักซ์ความร้อนนะครับ เมื่อมีค่าคงที่ตลอดทั้งหน้าตัดแล้วนะครับ dt by dx ตรงนี้นะครับ ก็จะถูกแปลงนะครับ dt by dx ตรงนี้นะครับ ก็จะถูกแปลงเป็นนะครับ ที หนึ่งลบ ที สอง ส่วนด้วย L นะครับ ซึ่งสมการนี้เราก็สามารถนำไปวิเคราะห์ในปัญหาในหนึ่งมิติได้นะครับนะครับ ในเรื่องของแนวทางของการทำความต้านทานการนำความร้อนนะครับ ความต้านทานการนำความร้อนก็หมายถึงนะครับ ความต้านทานนะครับในการนำความร้อนนำพลังงานความร้อนนะครับ ซึ่งจากสมการนะครับที่กล่าวมาก็คือ Q conduction นะครับ เท่ากับอะไรครับ K A T หนึ่งลบ T สอง ส่วนด้วย L นะครับจะเห็นว่าเราถ้าเราคง ที หนึ่งลบ ที สอง ไว้นะครับ แล้วยุบพจน์นี้ซะนะครับ เราก็จะได้นะครับตัวนี้เป็น R นะครับ ซึ่ง R ตัวนี้แหละครับเขาเรียกว่าความต้านทานการนำความร้อนนะครับ หรือ R มีค่าเท่ากับ L ส่วนด้วย K A นะครับ โดยที่ L นะครับหมายถึงความยาว K ก็คือสภาพการนำความร้อนและ A คือพื้นที่หน้าตัดนะครับ ถ้าเราพิจารณานะครับ การนำความร้อนคล้ายๆกันกับไฟฟ้านะครับ เราก็จะเทียบได้ว่าเป็นอัตราการถ่ายโอนความร้อนเนี่ยจะเทียบได้เท่ากับกระแสนะครับ thermal resistance นะครับ หรือสภาพการต้านทานความร้อนนะครับ จะเท่ากับนะครับ electrical resistance นะครับ ความต้านทานของไฟฟ้านะครับ ส่วนความแตกต่างของอุณหภูมินะครับ ก็จะเทียบกันกับ voltage นะครับ ก็จะเห็นว่าจะคล้ายๆกับไฟฟ้านะครับ เราก็สามารถแปลงตัวนี้มาเป็นรูปแบบของไฟฟ้าได้เช่นเดียวกันนะครับ เราลองมาดูในเรื่องของนะครับ thermal resistance ที่ใช้ในเรื่องของการ convection บ้างนะครับ thermal resistance ในเรื่องของ convection นะครับ เราก็สามารถใช้คอนเซปต์เดียวกันจากสมการของ convection เท่ากับ เอช เอ ที เอส ลบ T infinity นะครับ ถ้าเราคงตัวค่า T ไว้นะครับ เราก็จะได้ยุบตัวนี้มารวมกันนะครับ ยุบตัวนี้รวมกันเป็น R เราก็จะได้ว่า R convection มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน เอช เอ นะครับ ต่อมาในเรื่องของ radiation นะครับ หรือการแผ่รังสีก็ใช้คอนเซปต์เช่นเดียวกันนะครับ โดยที่สมการของการแผ่รังสีนะครับ จะมีค่าเท่ากับ epsilon sigma A ที เอส กำลังสี่ลบ T surround กำลังสี่นะครับ epsilon ก็คืออะไรครับ ความสามารถในการแผ่รังสีนะครับ อันนี้คือค่าคงที่ของสเตฟานโบลต์แมน นะครับ ตรงนี้จะเป็น อะไรครับ พื้นที่ผิว ตรงนี้คืออุณหภูมิที่ผิว และตรงนี้ก็คือ อุณหภูมิภายนอกนะครับ เมื่อนะครับ พิจารณานะครับ พิจารณาให้ สัมประสิทธิ์ต่างๆเหล่านี้นะครับ มายุบรวมกันนะครับ สัมประสิทธิ์ต่างๆนี้ มายุบรวมกันนะครับ เราก็จะได้เป็น ที เอส ลบ T สลาวหารด้วย R radiation นะครับ โดยที่ R radiation นะครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน H radiation หารด้วย เอ เอส นะครับ โดยที่ H radiation นะครับ สามารถคำนวณได้จาก นะครับ ตัวนี้ครับ ง่ายไหมครับ นะครับ ซึ่งนะครับ concept ของการนำเอา นะครับ thermal resistance นะครับ มาสร้างเป็นโครงร่างตะข่ายนะครับ ถ้าหากพิจารณาในเรื่องของ สมการในหนึ่งมิตินะครับ ที่ผิวนะครับ เราจะได้ว่านะครับ อัตรานะครับ การพาความร้อนนะครับ จะมีค่าเท่ากับ อัตราการนำความร้อน นะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นอัตราการพาความร้อนเช่นเดียวกันนะครับ พานะครับ นำนะครับ พา นะครับ พา นำ พา นะครับจะอยู่ในพานำพานะครับ นั่นคือ อัตราการถ่ายเทพลังงานความร้อนจะมีค่าเท่ากับพาความร้อนฝั่งซ้ายนะครับ เห็นว่าตัวนี้เป็น keyword นะครับ พาความร้อน นะครับ มีค่าเท่ากับนำนำก็คือตัวนี้เป็น keyword ครับ K นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็พาความร้อน ตัวนี้เป็น keyword นะครับ เราก็สามารถนำมาต่อเป็นโครงร่างนะครับ คล้ายๆไฟฟ้านะครับ จะเห็นว่าเห็นไหมครับ โครงร่างคล้ายๆไฟฟ้า นะครับ นะครับ ในเรื่องของนะครับการนำเอา ตัวความต้านทานนะครับ การนำความร้อนหรือการความต้านทานการพาความร้อนหรือความต้านทานการแผ่รังสีนะครับ มาต่อกันเป็นโครงร่างนะครับ จะเห็นว่า เมื่อนะครับ Q นะครับ นะครับ Q คูณ R เท่ากับความแตกต่างของอุณหภูมิจุดซ้ายลบด้วยจุดขวานะครับ และ นะครับ ความแตกต่างของ อุณหภูมิที่จุดที่หนึ่งลบจุดที่สองจะมีค่าเท่ากับ Q คูณกับความต้านทาน นะครับ ความร้อนของการนำ นะครับ และความแตกต่างของอุณหภูมิจุดที่สองไป ถึงอุณหภูมิ infinity จะมีค่าเท่ากับ Q นะครับคูณกับความต้านทานความร้อนนะครับ เมื่อเราได้สมการทั้ง สาม สมการนี้นะครับมารวมกันนะครับ เราก็จะได้เป็นสมการตัวนี้ครับ ความแตกต่างของอุณหภูมินะครับ ภายนอกนะครับจุดที่หนึ่งนะครับก็คือ T infinity หนึ่งนะครับลบ T infinity สอง จะมีค่าเท่ากับ Q นะครับคูณกับ R convex หนึ่งบวก R convex สองบวก R convex สาม หรือมีค่าเท่ากับ Q คูณกับ R total นะครับซึ่งนะครับเราก็จะได้ข้อสรุปว่าการถ่ายโอนความร้อนนะครับสามารถหาได้จากความแตกต่างของอุณหภูมิภายนอกนะครับ ด้านซ้ายสุดลบด้านขวาสุดนะครับหารด้วยความต้านทานความร้อนนะครับ นั่นก็คือถ้าเราสามารถหาความต้านทานความร้อนนะครับ หรือสามารถเอาคุณสมบัติของวัสดุนะครับ เหล่านี้นะครับมาคำนวณเป็น R total ได้ เราก็จะสามารถหาความแตกต่างของอุณหภูมิทั้ง สอง จุดได้นะครับ ซึ่ง R total จะมีค่าเท่ากับ R convex หนึ่ง บวก R wall นะครับ หรือ R conduct นะครับ บวก R convex สอง นะครับ ก็จะได้ดังสมการนะครับ ซึ่งสมการต่างๆนะครับ เราก็สามารถแปลงออกมาเป็นนะครับในเรื่องของตัวสัมประสิทธิ์นะครับ การถ่ายโอนความร้อนแบบองค์รวมได้นะครับ หรือเราจะเรียกว่าตัว U นะครับ ก็คือ overall heat transfer coefficient นะครับ ตัว U นะครับจะเป็นตัวบ่งบอกความสามารถในการถ่ายเทพลังงานความร้อนนะครับของระบบนะครับนะครับ เห็นว่า U นะครับจะมี Q จะมีค่าเท่ากับ U A delta T ซึ่ง U คูณกับ A นะครับจะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน R นะครับ ในเรื่องของการวิเคราะห์ปัญหาที่เป็นในเรื่องของ multi layer plane wall นะครับ หรือปัญหาในเรื่องของ wall หลาย ๆ ชั้นนะครับ ก็สามารถนำเอาปัญหานี้เอาความสามารถของเทคนิคนี้ไปใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับลองมาดูนะครับ ถ้าเป็นผนังสองชั้นล่ะนะครับ ผนังสองชั้นเราก็ท่องเหมือนเดิมครับ ฝั่งซ้ายถ้ามีของไหลหรือมีอากาศนะครับ ก็จะเป็นการพาความร้อนนะครับ ตรงกลางเป็นวัสดุก็นำความร้อนนำความร้อนแล้วก็เป็นพาความร้อนใช่ไหมครับ เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อนำเอานะครับตัวต้านทานนะครับ มาต่ออนุกรมกันนะครับ มาต่ออนุกรมก็คือต่อไปเรื่อยๆนะครับ ต่ออนุกรมกันนะครับ ก็จะเหมือนไฟฟ้าครับ การต่ออนุกรมนะครับ ผลของความต้านทานรวมนะครับ จะมีค่าเท่ากับผลบวกของความต้านทานย่อยนะครับ ก็คือ R convection หนึ่ง บวกด้วย R wall นะครับ บวกด้วย R wall สองนะครับ แล้วก็บวกด้วย R convection สองนะครับ ก็จะได้สมการที่ใช้ในการหาความต้านทานรวมดังนี้ครับ นะครับ เราลองมาดูตัวอย่างของการนำไปใช้งานกันบ้างนะครับนะครับ